สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบน เลขเด่นสามตัวของแอดมุก สูตรของอาจารย์ได้ สี่ ห้า เจ็ด ทุกท่าน สี่ ห้า เจ็ด สำหรับแนวทางเด่นบนของอาจารย์งวดก่อนหลุดไปนะครับ งวดใหม่ก็คือใบนี้มาลุ้นกันครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางบนตัวเดียวนะครับ แนวทางของแอดเสือคิมทุกท่าน สูตรของอาจารย์ได้เลขหกครับ ได้เลขหก หาคู่ให้ผมหน่อยครับ ตามนี้นะครับ เป็นข้อมูลบนของอาจารย์ สูตรได้ตัวเดียว มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลล่างทุกท่าน ล่างตัวเดียว ได้เลขเจ็ดครับ ได้เลขเจ็ด แนวทางข้อมูลของอาจารย์เสือคิมชากังราว ถัดมาจะเป็นแนวทางวิ่งบนตัวเดียวของอาจารย์คูเมืองเซียนหวยขั้นมหาเทพ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ สูตรของอาจารย์ได้เลขศูนย์ ศูนย์ก็ไปอยู่ตำแหน่งหลักร้อยเนาะหวยออกอ่าศูนย์เก้าเจ็ดเก้าหนึ่ง งวดมาคือใบฝั่งทางขวา ข้อมูลวิ่งบนของอาจารย์ได้เลขหกทุกท่านได้เลขหก สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่อยู่ด้านบนครับ มาลุ้นกันหกจะมาไหม มาแล้วจะอยู่ตำแหน่งไหนดีท่านผู้ชมชอบก็แคปหน้าจอเอาครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลเด่นล่างเลขเด่นสี่ตัว สูตรนี้งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์นั้นได้เลขเก้านะครับ มีเลขเก้าที่เข้าตำแหน่งหลักสิบ งวดใหม่ได้สองสามเจ็ดศูนย์ สองสามเจ็ดศูนย์ ใครชอบสูตรไหนตามสูตรไหนอยู่ก็แคปหน้าจอเอานะครับท่านผู้ชม ถ้าไม่ชอบอย่างไรก็ผ่าน ต่อมาครับจะเป็นแนวทางแอดลิสทุกท่านเป็นข้อมูลตำแหน่งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยบน งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับตำแหน่งหลักสิบของอาจารย์ไม่มีเก้าแต่มีเลขเจ็ด ส่วนตำแหน่งหลักหน่วยของอาจารย์ไม่มีเลขเจ็ดแต่มีเลขเก้า สรุปแล้ว มัดรวมกันก็จะเข้าเป็นตัวกลับนะครับประมาณนี้ทุกท่านทางเดินเลขงวดก่อน งวดใหม่หลักสิบได้สี่ห้าแปดเก้าหนึ่ง หลักหน่วยได้เจ็ดศูนย์สามห้าหกครับ ชอบก็แคปหน้าจอเอานะครับ อีกใบหนึ่งก็จะเป็นข้อมูลหลักหน่วยล่างนะครับเลขเด่นห้าตัว งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้เช่นเดียวกันจะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์นั้นมีเลขหนึ่ง หนึ่งก็เข้าตำแหน่งหลักหน่วยนะครับหวยออกเก้าหนึ่ง งวดใหม่ได้ตัวเดิมนะครับก็คือศูนย์หนึ่งสี่ห้าหกครับ ศูนย์หนึ่งสี่ห้าหก แนวทางของแอดลิส ต่อมาครับจะเป็นข้อมูลคู่โต๊ดบนของหนุ่มขอนแก่นน้องเฟย์อาจารย์บอกว่าปรับสูตรใหม่ครับ คู่โต๊ดของอาจารย์ก็ตามที่เห็นเลยทุกท่านโดยรวมก็ประมาณสิบชุดนะครับ แถวละสี่สองแถวแถวละสองหนึ่งแถว แคปหน้าจอเอานะครับสำหรับแนวทางคู่โต๊ดบนของหนุ่มขอนแก่นใบนี้ปรับสูตรใหม่ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลสิบหน่วยล่างของใบ เอส เค สิบสาม สูตรของอาจารย์ก็อยู่ในส่วนตรงนี้นะครับ หลักสิบได้หกแปดศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ หลักหน่วยได้สองสามห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์ ตรงนี้ก็ดูแล้วจะเป็นตัวเด่นของอาจารย์ที่เลือกมาให้นะครับ มัดรวมกันแล้วก็ได้ข้อมูลชุดล่างตามนี้ แคปหน้าจอเอานะครับใครชอบแนวทางของ by เอส เค สิบสาม ต่อมาจะเป็นข้อมูลล่างของแอดนัน วันที่อยู่ในส่วนตรงนี้นะครับอาจารย์ให้แนวทางวิ่งล่างมาที่เลขเก้าตัวเดียว ชุดเด่นสองตัวของอาจารย์ให้มาสองชุดนะครับมีเก้าศูนย์กับเก้าสอง ด้านล่างมีอีกสี่ชุดนะครับเก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดแล้วก็เก้าแปดครับ ตามนี้ครับข้อมูลล่างของแอดนัน ถัดมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ครับแอดฟินิกทุกท่านผมได้มารูปแบบนี้ เจ้าของข้อมูลบอกว่าศูนย์มานะครับเลขชุดที่ติดศูนย์ ก็จะมีศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดเน้นศูนย์สี่ สี่ศูนย์ขอให้โชคดีนะ จัดไปทุกท่านแอดฟินิก มาต่อกันที่แนวทางเม็ดเดียวแอดประชา สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์ให้สองเก้ามาทุกท่านเม็ดเดียว ถ้าชอบแนวทางของอาจารย์ก็เก่งได้หมดเลย จะให้ดีก็อย่าลืมตีตั๋วไปกลับด้วยทุกท่าน สองเก้าเก้าสอง เม็ดเดียว ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์ประกอบนะครับ วันที่อยู่ด้านบน สูตรเลขวิ่งของอาจารย์ได้ห้ากับหกทุกท่านวิ่งห้ากับหก ชุดสามตัว ก็จะมีศูนย์ ห้า สอง ห้า ห้า เก้า สอง หก สาม เจ็ด หก แปด สองตัวอยู่ด้านล่างทุกท่าน คุณผู้ชมแคปหน้าจอแล้วก็ไปขยายใหญ่ดูเพิ่มเติมได้ สำหรับแนวทางงวดก่อนของอาจารย์ประกอบนั้นหลุดไปนะครับ งวดใหม่ใบนี้เลย มาต่อกันที่แนวทางของแอดแมงปอนะครับงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายชุดสามตัวนี้ผิดไปตัวเดียวนะครับ ใกล้เคียงที่สุดก็เห็นจะเป็นเก้าศูนย์ห้า ประมาณนี้ทุกท่านงวดก่อนงวดใหม่คือใบฝั่งทางขวานะครับใบนี้ เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขชุดสามตัวของอาจารย์ให้มาเป็นแนวทางหกชุดติดดาวมาสาม ชุดที่ติดดาวก็จะมีห้าหนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่งแปดกับ ห้าสองเจ็ดนะครับ ชุดสองตัวก็มีหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองเจ็ดแล้วก็ศูนย์ห้า ชอบนอกเหนือจากนั้นก็แคปหน้าจอไปพิจารณาดูเพิ่มเติม ถัดมาครับ ก็จะเป็นข้อมูลชุดสรุปพิเศษของอาจารย์งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายเลขเด่นของอาจารย์มีศูนย์นะครับที่ขึ้นไปบนตัวฟันก็ฟันเลขศูนย์ทุกท่านเลขชุดนี้ผิดไปตัวเดียว งวดก่อนประมาณนี้นะครับงวดใหม่ คือใบฝั่งทางขวา ชุดสรุปพิเศษของอาจารย์ให้เด่นมาที่เจ็ดหนึ่งห้าทุกท่านเจ็ดหนึ่งห้า ฟันเจ็ดนะครับ ชุดสองตัวมีสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งห้าศูนย์ห้า สามตัวก็อยู่ถัดลงมานะครับห้าหนึ่งเจ็ดห้าสองเจ็ดห้าหนึ่งแปด ชุดเน้นได้แก่ห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดแล้วก็สองเจ็ดนะครับ ตามนี้ทุกท่านข้อมูลชุดเต็มสรุปพิเศษของแอดแมงปอ ต่อมาก็แนวทางของอาจารย์โกยบ้านอะไรครับงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย ข้อมูลบนของอาจารย์เข้าเลขเด่นนะครับมีเจ็ด ส่วนเลขชุดก็จะมีศูนย์เจ็ดนะครับซึ่งเข้าเป็นคู่โต๊ดทุกท่าน ในส่วนข้อมูลล่างของอาจารย์หลุดไปนะครับประมาณนี้งวดก่อน งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวา สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์ให้เด่นบนมาที่แปดกับศูนย์เลขชุดสองตัวให้มาแปดเน้นมาสี่ ชุดเน้นก็จะมีแปดศูนย์ แปดสอง แปดห้าแล้วก็ศูนย์ห้า สามตัวได้ห้าศูนย์ห้า ห้าแปดศูนย์ เก้าสามศูนย์ ขยับลงมาด้านล่าง อาจารย์ให้เด่นเก้ากับสอง เลขชุดล่างให้มาแปดเน้นมาสี่ ชุดเน้นก็คือเก้าห้า เก้าเจ็ด สองหนึ่งแล้วก็สองหก จัดไปครับอาจารย์โกยบ้านอะไร ต่อมาก็จะเป็นแนวทางแอดพันครับพื้นสีเหลืองรูปแบบนี้ มีท่านผู้ชมถามหาเนาะ ผมเจอก็นำมาฝากนะครับงวดก่อนไม่ได้ลงให้ทุกท่านแนวทางของอาจารย์ผมไปแอบเห็นเข้าอยู่นะครับ งวดใหม่ อาจารย์บอกว่าฟาดแปดนะครับเลขชุดก็มีแปดเจ็ด แปดเก้า แปดศูนย์ ชุดกันมีเก้าหก เก้าห้า ชุดสามตัวมีเก้าแปดเจ็ด ศูนย์แปดเจ็ดแล้วก็หกแปดเจ็ด ใครรอใครถามหาแอดพัน มารับไปครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดประเสริฐนะครับเลขออกวันเสาร์เด้อครับ ข้อมูลชุดสองตัว ของอาจารย์ที่ให้มาก็จะมีเก้าศูนย์ แปดสาม เจ็ดสอง หกหก ห้าแปดแล้วก็หนึ่งเจ็ดครับหกชุดด้วยกัน เก่งได้หมดเลยครับทั้งบนทั้งล่างอย่าลืมตีตั๋วไปกลับด้วย มาต่อกันที่แนวทางของแอดนิตินะครับ อาจารย์ให้ข้อมูลเด่นบนสองเจ้าตัดด้วยแต้มรสนก็จะได้เป็นข้อมูลสามตัวโต๊ด ใครชอบรูปแบบนี้แคปหน้าจอเอานะครับ แต้มร้อยสิบหน่วยก็อยู่ในส่วนตรงนี้ สรุปผลการวิเคราะห์จากสามสูตรได้ยี่สิบเอ็ดชุดครับ ไปดึงชุดเด่นกันดู ต่อมาก็แนวทางจากเขากรวดทุกท่านผมได้มารูปแบบนี้นะครับปักหลักหน่วยบนชุดเต็มของอาจารย์ได้ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า แปด ตัวเด่นได้ศูนย์ ห้า แปดนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ